มะลิ สาววัย สามสิบแปด ปี เพิ่งคลอดลูกได้ไม่ถึงปี แต่ชีวิตหลังแต่งงานกับสมพร สามีวัย สี่สิบห้า กลับแสนอึดอัด สามีติดเหล้า ไม่ทำสวนจริงจัง และมักกลับบ้านดึกเมามายทุกคืน ปล่อยให้เธออยู่กับลูกลำพัง ในสวนปาล์มของครอบครัวมีคิม หนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี คนงานในสวนที่เพิ่งเข้ามาช่วยงาน เขาเป็นคนเงียบ ขยัน และมักคอยช่วยเหลือมะลิทุกอย่าง ตั้งแต่หิ้วน้ำ ยกของ ไปจนถึงอุ้มลูกให้เธอตอนที่เธอตากผ้า ความอบอุ่นเล็กๆน้อยๆจากชายหนุ่มที่อ่อนกว่า กลายเป็นสิ่งปลอบใจในวันที่หัวใจของมะลิแห้งแล้งจากความรักของสามี คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก สมพรไม่กลับบ้าน คิมเห็นมะลิยืนเก็บผ้ากลางสายฝน ทั้งที่ยังอยู่ในชุดให้นมลูกอยู่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความรู้สึกที่ไม่มีใครตั้งใจให้เกิด เสียงฝนโปรยกระทบใบปาล์มดังซ่าๆไปทั่วผืนสวน กลิ่นดินเปียกคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ในเพิงไม้เก่าๆ ที่ตั้งอยู่ที่ริมทางเข้า มะลิยืนอุ้มลูกน้อยแนบอก สายตาเหม่อมองออกไปยันถนนลูกรังที่ไร้แสงไฟ อีกแล้วนะ สามีไม่กลับบ้าน เธอหันไปมองนาฬิกาแขวน เข็มชี้เกือบสามทุ่มแล้ว นมลูกก็ยังไม่ได้อุ่น กับข้าวที่ตักรอไว้ก็เย็นชืด เสียงลูกสะอื้นเบาๆในอ้อมแขน ทำให้เธอก้มลงจูบหน้าผากเล็กๆนั้น กลิ่นแป้งเด็กกับกลิ่นน้ำนมอ่อนๆ ทำให้หัวใจอ่อนแรง มะลิเคยคิดว่าการแต่งงานคือความสุข เธอแต่งกับสมพรเพราะเขาดูเป็นคนขยัน แต่หลังจากคลอดลูก เขาก็เริ่มเปลี่ยนไป งานในสวนไม่ค่อยแตะต้อง ทุกเย็นต้องมีเหล้าขาวติดมือ กลับมาก็พูดจาหยาบ บางคืนไม่แม้แต่จะกลับบ้าน นอนก่อนนะลูก พ่อเขาคงไปคุยงานนะมั้ง เสียงแผ่วเบาของเธอปนรอยยิ้มที่ฝืนจนแทบแตก ฝนข้างนอกก็เริ่มแรงขึ้น เสียงฟ้าร้องแผดเผาจนลูกสะดุ้ง มะลิวางลูกในเปลไม้ไผ่ แล้วรีบวิ่งออกไปเก็บผ้าที่ตากไว้หลังบ้าน ฝนเย็นเฉียบซัดเข้าหน้า น้ำกระเซ็นจนผ้าชุ่ม แต่เธอก็ยังยื้อยุดดึงออกมาจากราว เพราะผืนเหล่านี้เป็นของใช้ของลูกทั้งนั้น คุณมะลิ อย่าออกมาเลยนะครับ ฝนตกแรงเดี๋ยวไม่สบายนะครับ เสียงเรียกจากอีกฝั่งหนึ่งดังแทรกเสียงฝน มะลิหันไปเห็นคิม หนุ่มคนงานในสวนที่ยืนถือไฟฉายอยู่ภายใต้ต้นปาล์ม เขาใส่เสื้อกล้ามเปียกแนบลำตัว กล้ามของเขาใหญ่มาก เธอเห็นกล้ามของเขาแล้วเธออยากจะแพ้ ผมที่เปียกลูบกับหน้าผากในมืออีกข้างหนึ่ง ถือร่มเก่าๆที่กางไม่เต็มตัว ฉันไม่เป็นไร จะรีบเก็บผ้าแป๊บเดียว เธอตะโกนกลับไป แต่เสียงฝนกลืนหาย ไม่ทันไร คิมก็วิ่งเข้ามา ร่างสูงใหญ่เข้าประชิด คว้าราวผ้าช่วยเธอดึงออกอย่างรวดเร็ว มือของทั้งคู่กระทบกัน เย็นเฉียบจากน้ำฝนแต่กลับร้อนแผ่วตรงกลางอก ให้ผมช่วยนะครับ ของมันเปียกหมดแล้ว เดี๋ยวผมเอาไปตากให้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ มะลิเม้มปากแน่นใจสั่นแปลกๆ ทั้งๆที่เหนื่อยและหนาวมาก ขอบใจนะคิม กลับไปเถอะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา เขามองหน้าของเธออยู่ครู่หนึ่ง แสงไฟฉายสะท้อนในดวงตา มาลิรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุถึงความเปลี่ยวเหงาที่ซ่อนอยู่ข้างใน ผมไม่เป็นไรนะครับ แต่คุณต่างหากที่ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวนะครับ คำพูดเรียบง่ายนั้นทำให้เธอเผลอหลบตา ฝนยังตกไม่หยุด เสื้อของทั้งคู่เปียกจนแนบเนื้อ ลมหายใจของคิมใกล้พอให้ได้กลิ่นเหงื่อปนฝน อบอุ่นและจริงใจ แตกต่างจากกลิ่นเหล้าขาวที่เธอต้องทนทุกคืน มาลียกมือขึ้นปาดน้ำฝนบนหน้า ไปเถอะ ขอบใจมากนะคิม ครับ เขาตอบเพียงสั้นๆ ก่อนยื่นร่มให้ เอาไว้ใช้เถอะครับ ผมกลับวิ่งได้ แล้วร่างสูงนั้นก็วิ่งฝ่าฝนออกไป ทิ้งให้เธออยู่ภายใต้ร่มคันเดียวที่พอจะกันฝนได้ หัวใจของมะลิเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล เสียงฝนซัดหลังคาบ้านไม่ขาดสาย แต่ภายในอกของเธอกลับอุ่นวาบ เพราะมีใครคนหนึ่งที่ยังมองเห็นเธอในคืนที่ไม่มีใครเหลียวแลเหล้าขาวยังคงอบอวลในบ้านแม้ฝนเมื่อคืนจะสะล้างทุกอย่างจนหมดสิ้นแล้ว มะลิอุ้มลูกเดินออกมาหน้าชานเรือน เห็นสมพรนั่งอยู่ตรงโต๊ะไม้ ก้มหน้าอยู่กับขวดเหล้าและแก้วครึ่งใบ กลับเช้าด้วยเหรอ เสียงของเธอถามอย่างแผ่วเบา แต่ก็เต็มไปด้วยความเหนื่อยใจ สมพรเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ กลับมานานแล้ว เธอไปไหนมาเมื่อคืนเนี้ย เห็นร่มไม่อยู่ มาลีชะงักใจเต้นแรง ฉันก็เอิ่ม ออกไปเก็บผ้าไง ฝนมันตกแรง แล้วใครให้ร่มมา คำถามนั้นทำให้มือที่อุ้มลูกอยู่สั่น เธอก้มหน้า คิมน่ะ เขาเห็นฉันเปียกก็เลยให้มา สมพรหัวเราะเยาะ คิมเหรอ คนงานนั่นน่ะเหรอ ใจดีจังเลยนะ เขาวางแก้วกระแทกโต๊ะ น้ำเหล้ากระเด็น อย่าบอกนะว่าคิดจะเล่นหูเล่นตากับคนสวนในสวนของตัวเองเนี่ย นี่พูดอะไรออกมาน่ะ น้ำเสียงของมะลิเริ่มสั่น ฉันเป็นเมียของพี่นะ พูดให้มันคิดหน่อยเถอะนะ เมียเหรอ เขายิ้มเย็น ตั้งแต่คลอดลูกมา เธอไม่เคยทำให้ฉันรู้เลยว่ายังเป็นเมียอยู่น่ะ คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดกลางอก มะลิอุ้มลูกแน่น น้ำตาคลอเบ้า ฉันเหนื่อยนะพี่ พี่ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมว่าฉันต้องอยู่ยังไงน่ะ สมพรไม่ตอบ ลุกขึ้นเดินเซออกไปทางหลังบ้าน ปล่อยให้เธอยืนอยู่กับเสียงสะอื้นของลูกที่เริ่มร้องตามแม่ มะลิทรุดตัวลงนั่งบนพื้น เสียงฝนเมื่อคืนยังดังอยู่ในหู แต่ตอนนี้กลับแห้งแล้งในใจเหลือเกิน ตอนสาย คิมมาหยุดอยู่ที่รั้วสวน มือถือเคียวตัดหญ้า เขาเงยหน้ามองบ้านหลังนั้น เห็นมะลิกำลังตากผ้าเงียบๆอยู่ ใบหน้าอ่อนแรงและตาแดงบวม คุณมะลิ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เธอเงยหน้ามองเขา ยิ้มฝืนๆ ไม่เป็นไรหรอก แค่ไม่ค่อยได้นอนเมื่อคืนนี้ คิมรู้สึกลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนวางของ แล้วเดินเข้ามาช่วยตากผ้าโดยไม่พูดอะไร เขาใช้มือที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนจากงานสวน ค่อยๆพับผ้าที่เปียกครึ่งแห้ง แล้ววางเรียงบนราวใหม่อย่างระมัดระวัง ผมเห็นคุณร้องไห้ตอนเช้า เขาพูดเบาๆ อยากให้รู้ไว้นะครับว่า ถ้ามีอะไรที่ผมช่วยได้ ผมยินดีนะครับ คำพูดนั้นช่างเรียบง่าย แต่กลับทำให้หัวใจของมะลิไหววูบ สดชื่น มันชื่นใจ เธอก้มหน้า น้ำตาเริ่มคลออีกครั้งโดยไม่รู้ตัว ขอบใจนะคิม แต่ฉันไม่อยากให้ใครลำบากเพราะฉันอีกแล้ว บางทีคนเราก็ไม่ได้ลำบาก เพราะใครช่วยหรอกนะครับ คิมเอ่ยเสียงเบา แต่ลำบาก เพราะต้องยืนดูคนที่ตัวเองอยากช่วย โดยไม่ทำอะไรเลยต่างหาก คำพูดนั้นทำให้มะลิเงียบงัน เสียงลมพัดใบปาล์มสั่นไหวเหนือหัว ทั้งสองคนยืนนิ่งอยู่กลางแดดสายของวันใหม่ ความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้น โดยไม่ต้องพูดออกมา คืนนั้นสมพรกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงเครื่องยนต์ดังตั้งแต่ลานบ้าน คิม มานี่หน่อยสิ เสียงตะโกนของเขาทำให้มะลิสะดุ้ง เธอรีบออกมาหน้าบ้าน เห็นคิมเดินมาจากแถวต้นปาล์ม ใบหน้านิ่งแต่แววตาหนักแน่น เมื่อกลางวันมาทำอะไรที่บ้านฉัน สมพรเอ่ยเสียงขุ่น ผมเอิมมาช่วยตากผ้าให้คุณมะลินะครับ เออฮะ ดีจังเว้ย ช่วยเมียเจ้านายเลยนะ สมพรหัวเราะเย้ยหยัน ก่อนจะผลักอกคิมเบาๆ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ทันนายนะ พวกหนุ่มคนสวนอย่างเอ็ง มันก็เป็นแบบนี้ทุกคนแหละ มะลิรีบเดินเข้ามาขวาง พอเถอะพี่สมพร เขาแค่ช่วยงานเท่านั้นเอง แต่สมพรกลับผลักเธอออกเบาๆ เธอก็เหมือนกันนะมะลิ ถ้าอยากจะคบหาคนสวนจริงๆ บอกฉันมาเลย จะได้ไม่ต้องทำเป็นน่าสงสารน่ะ เสียงนั้นแผดดังกลางความเงียบของค่ำคืน ลูกในบ้านเริ่มร้องจ้า คิมกำมือแน่นจนเส้นเลือดขึ้น เขามองมะลิที่ยืนร้องไห้ก่อนเอ่ยเสียงต่ำ อย่าทำให้ผู้หญิงร้องอีกเลยนะครับ นาย สายตาทั้งคู่สบกัน หนึ่งที่เต็มไปด้วยความเมาและอารมณ์ อีกหนึ่งเต็มไปด้วยความอดกลั้นและเจ็บปวด มะลิรู้แล้วว่าจากคืนนี้ทุกอย่างในบ้านหลังนี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความเงียบ สมพรออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่โดยไม่พูดอะไร ทิ้งไว้เพียงเสียงประตูเหล็กที่ปิดดังสนั่น มะลิอุ้มลูกเดินไปนั่งบนแคร่ไม้หน้าบ้าน สายลมเช้าพัดกลิ่นปาล์มเปียกฝนเข้ามา เธอรู้สึกเหนื่อยจนพูดไม่ออก เมื่อคืนเธอร้องจนหลับไปพร้อมกับลูก คำพูดของสมพรยังคงวนเวียนในหัวของเธอ ถ้าอยากจะคบหากับคนสวนก็บอกมาเลย เธอไม่อยากเชื่อเลยว่าความไว้ใจระหว่างสามีภรรยาจะพังลงได้ง่ายดายขนาดนั้น ช่วงบ่ายคิมแวะมาที่บ้าน เขายืนอยู่ที่หน้ารั้วเหมือนลังเลว่าจะเรียกดีไหม จนมะลิเดินออกมาเห็นพอดี มีอะไรหรือเปล่าคิม เธอถามเบาๆ เสียงยังอ่อนแรงจากการร้องไห้ ผมเอิ่มอยากมาขอโทษเรื่องเมื่อคืนครับ เขาก้มหน้า ผมไม่ควรพูดกับนายสมพรแบบนั้น มาลิส่ายหน้า ไม่ใช่ความผิดของเธอเลย ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงถูกพี่สมพรลงมือไปแล้ว คิมเงยหน้าขึ้น แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเป็นห่วง ผมไม่อยากเห็นคุณโดนทำร้ายแบบนั้นอีกนะครับ มาลีหลบตา บางทีมันคงถึงเวลาที่ฉันต้องหาที่อยู่ของตัวเองสักพักแล้วล่ะ พี่สมพรไม่อยากเห็นหน้า ก็จะได้ไม่ต้องทนกันน่ะ เธอพูดพลางอุ้มลูกแนบอก แล้วก็มองไปยังเรือนพักของคนงานที่อยู่ท้ายสวน กระท่อมไม้หลังเล็กที่มุงสังกะสีดูเก่าจนแทบพัง แต่มีหลังคา มีไฟหลอดเดียว และมีความสงบกว่า เธอว่าถ้าฉันไปอยู่ตรงนั้นสักพัก จะมีใครว่าไหม คิมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงเบา ไม่ครับ ถ้าคุณไม่รังเกียจ ผมจะช่วยจัดให้ เย็นวันนั้นมะลิอุ้มลูกพร้อมของใช้เล็กน้อย เดินฝ่าสายฝนพรำๆไปยันเรือนพักคนงานท้ายสวน คิมจุดตะเกียงไว้รอ เขาปูเสื่อเก่าๆ และเอามุ้งกางให้ในข้างใน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ปลอดภัยดีครับ เขาพูดเรียบๆ มะลิมองรอบห้องเล็กนั้น ผนังไม้ซีด น้ำฝนรั่วบางจุด เสียงแมลงร้องระงม แต่กลับรู้สึกสงบกว่าในบ้านหลังใหญ่ ขอบใจนะคิม ฉันไม่รู้ว่าจะพึ่งใครแล้วจริงๆ คิมยืนมองเธออุ้มลูกอยู่เงียบๆ แสงตะเกียงสะท้อนดวงตาของเขา คุณไม่ต้องพูดขอบใจผมหรอกครับ แต่คุณไม่ร้องไห้อีก ผมก็พอแล้ว มะลิมองหน้าของเขา น้ำตาเอ่อโดยไม่รู้ตัว เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นในแววตาของคิมคือความสงสาร หรืออย่างอื่นที่ลึกซึ้งกว่านั้น ค่ำคืนนั้นฝนตกอีกครั้ง ลมแรงพัดใบปาล์มสั่นไหว มะลินั่งกล่อมลูกในมุ้ง เสียงฝนซัดหลังคาดังพร่ำ เธอเผลอคิดถึงสมพร ไม่รู้เขาอยู่ไหน เมาหรือไม่ หรือแค่ไม่อยากกลับบ้าน หัวใจเธอเหมือนคนหลงทาง ที่ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นหน้าประตูไม้ คุณมะลิอยู่ไหมครับ เธอเงยหน้า คิมยืนอยู่ตรงนั้นในเงาฝน เสื้อเปียกแนบตัวถือขันน้ำและผ้าขนหนู ฝนรั่วตรงหลังคา ผมเอาผ้าให้นะครับ จะได้ไม่โดนลูก มะลิเดินไปรับ มือทั้งคู่สัมผัสกันเพียงชั่วครู่ แต่กลับรู้สึกอุ่นแปลกๆ ทั้งที่มือของคิมก็เย็นจากสายฝน ขอบใจนะคิม ไม่เป็นไรครับ ผมแค่อยากให้คุณกับลูกปลอดภัย แสงตะเกียงสั่นไหวอยู่ระหว่างพวกเขา เสียงฝนกลบทุกอย่างจนเหลือเพียงเสียงลมหายใจที่ได้ยินชัดเจนในห้องไม้เล็กๆนั้น มีเพียงผู้หญิงที่อ่อนแรงกับชายหนุ่มที่พยายามกั้นบางสิ่งบางอย่างไว้ในใจ และมะลิรู้ดีว่าฝนครั้งนี้จะไม่ได้ชะล้างแต่ความเศร้าเท่านั้น แต่มันกำลังจะพัดพาเธอเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่ายากเกินจะห้ามอีกต่อไป มะลิย้ายมาอยู่ที่เรือนพักท้ายสวน บ้านไม้หลังเล็กๆ ที่มีเสียงฝนรั่วกับกลิ่นชื้นของพื้นไม้กลับให้ความรู้สึกสงบอย่างประหลาด เธอรู้สึกเหมือนได้หายใจเป็นตัวเองอีกครั้ง ไม่มีเสียงด่า ไม่มีขวดเหล้ากลิ้งเกลือกอยู่บนพื้น คิมมาช่วยทุกเช้า เขาเอาน้ำมาเติมโอ่งให้ หาฟืนไว้ให้ต้มนมลูก บางวันก็ทำกับข้าวง่ายๆ และวางไว้ที่หน้ามุ้งโดยไม่พูดอะไรมาก มะลิไม่รู้ว่าความห่วงใยเหล่านั้นมันมาจากอะไร แต่ทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของเขา เธอก็รู้สึกอุ่นขึ้นในใจ เย็นวันนั้นฝนตกพรำอีกครั้ง มะลินั่งอุ้มลูกอยู่ที่หน้าประตูไม้ มองคิมที่กำลังขุดทางน้ำไหลอยู่ที่ข้างกระท่อม เสียงเคียวกระทบหินดังแกกๆ ท่ามกลางเสียงสายฝน เธอนี่ไม่พักเลยนะคิม มะลิพูดแผ่วๆ คิมหันมายิ้มบางๆ ถ้าไม่ขุด เดี๋ยวน้ำมันขังตรงพื้น เด็กจะไม่สบายได้นะครับ เธอมองร่างเปียกฝนของเขา เสื้อกล้ามแนบไปกับกล้าม และแผ่นอกใหญ่ที่แข็งแรง เส้นเลือดปูดบนแขนโผล่ชัดตามแรงขุด เสียงฝนซัดกับร่างนั้นเหมือนเสียงหัวใจของเธอที่เริ่มเต้นแรงขึ้นทุกที มะลิ คิมเรียกชื่อของเธอเบาๆ เมื่อเห็นเธอเงียบ เธอสะดุ้งเล็กน้อย เขาไม่เคยเรียกชื่อของเธอตรงๆแบบนี้มาก่อน ครับ ผมรู้ว่ามันไม่ควรหรอก แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้นะครับว่า ผมเป็นห่วง ไม่ใช่แค่เพราะสงสารนะครับ มาลีหลบตา น้ำฝนหยดลงบนชายคา อย่าพูดแบบนั้นเลยคิม มันจะทำให้ทุกอย่างยุ่งยากนะ ผมพูดเพราะมันอยู่ในใจจริงๆนะครับ เสียงของเขานุ่มนวลแต่หนักแน่นและมั่นคง ตั้งแต่วันแรกที่เห็นคุณยืนเก็บผ้าใต้สายฝน ผมก็รู้ว่าผมอยากปกป้องคุณ มะลิเงียบไป มือสั่นนิดๆ เธอก้มมองลูกที่หลับอยู่ในอ้อมแขน อย่าทำแบบนี้เลยคิม ฉันไม่อยากให้เธอเดือดร้อน คิมก้าวเข้ามาใกล้ จนได้กลิ่นฝนบนเสื้อผ้า ทั้งคู่ยืนนิ่งอยู่ในเสียงสายฝนพรำๆ หัวใจของมะลิเต้นแรงอย่างไม่อาจควบคุม แต่ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์รถกระบะก็ดังขึ้นจากทางสวน เสียงรถพี่สมพร เธอพูดแผ่วเบา ดวงตาเริ่มซีด คิมหันไปมองทางนั้น แสงไฟหน้ารถสาดลอดต้นปาล์มมาแต่ไกล เขาเอื้อมมือแตะไหล่มะลิ เข้าข้างในก่อนนะครับ มะลิรีบอุ้มลูกน้อยเข้าเรือน คิมยืนอยู่ที่หน้าประตูเหมือนกำลังเตรียมใจ ไม่นานรถกระบะคันเก่าก็จอดกระแทกดิน เสียงประตูเปิดดังปัง สมพรเดินโซซัดโซเซออกมา กลิ่นเหล้าขาวแรงจนลอยมาตามสายฝน อยู่ที่นี่จริงๆด้วย เสียงของเขาตะโกน หนีผัวมาอยู่กับคนสวนเหรอมะลิ มะลิอุ้มลูกแนบอก น้ำตาไหล ฉันไม่ได้หนี ฉันแค่ไม่อยากทะเลาะต่อหน้าเด็ก โกหกน่ะ สมพรชี้หน้าของคิม เอ็งนั่นแหละตัวปัญหา แม่งกล้าแย่งเมียของเจ้านายเหรอฮะ นายสมพร ผมเอิม ผมไม่ได้ เอิม ยังไม่ทันพูดจบ หมัดของสมพรก็พุ่งใส่คิมเต็มแรง เสียงกระแทกดังลั่น ท่ามกลางสายฝน คิมเซไปกับพื้นดินเปียก แต่ก็ไม่ได้โต้ตอบ เขากลับเงยหน้าขึ้นมองชายตรงหน้า ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมแค่ไม่อยากเห็นคุณมะลิโดนทำร้าย โกหกไอ้คิม สมพรตะโกนพลางเตะซ้ำ มะลิร้องลั่น พอเถอะ หยุดนะสมพร เธอวางลูกน้อยลง แล้วเข้าไปดึงแขนของสามีไว้ แต่กลับโดนผลักจนเซถลาไปกระแทกพื้น เสียงเด็กร้องจ้าอีกครั้ง สายฝนเทกระหน่ำจนมะลิแทบมองไม่เห็นอะไร นอกจากร่างของคิมที่ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ดวงตาของเขาแดงก่ำด้วยความอดกลั้น พอได้แล้วครับ เสียงของเขาเยือกเย็นแต่หนักแน่น ถ้านายยังทำร้ายเธออีก ผมจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะครับ สมพรชะงัก มองชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงกลางฝน ร่างเปียกแต่แววตาแข็งก้าว สายฟ้าแลบสว่างวาบกลางท้องฟ้า มะลิร้องไห้สะอึกสะอื้น กอดลูกแน่น คิมยืนขวางอยู่ตรงหน้าเธออย่างไม่คิดถอย และในคืนนั้นเอง ความสัมพันธ์ของทั้งสามชีวิตในสวนปาล์มแห่งนี้ ก็ไม่มีวันย้อนกลับไปเหมือนเดิมได้อีก ฝนหยุดตกแล้ว แต่กลิ่นดินชื้นยังอยู่ทั่วสวน สายหมอกบางๆลอยเหนือยอดปาล์ม เสียงนกยามเช้าดังแผ่วเบา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน แต่ในใจของมะลิมันกลับว้าวุ่น วุ่นวายยิ่งกว่าพายุที่เพิ่งผ่านพ้นไป เธอนั่งกอดลูกอยู่ตรงมุมมุ้ง แววตาเหม่อลอย ภาพเมื่อคืนยังคงวนกลับมาไม่หยุด เสียงตะโกน เสียงหมัด และเสียงร้องไห้ของลูก สมพรขับรถออกไปหลังเหตุการณ์นั้น ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก โดยไม่หันกลับมามอง ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาไปไหน คิมมีแผลแตกตรงมุมปาก เสื้อเปื้อะเลือด แต่เขาไม่พูดอะไร เขาเพียงเงียบ และช่วยเก็บของในเรือนพัก เหมือนไม่อยากให้มะลิรู้สึกแย่ไปกว่านี้ เขาคงไม่กลับมาแล้ว มะลิพูดเบาๆ ทั้งๆที่เสียงยังสั่นอยู่ เขาไม่เคยหายไปนานขนาดนี้ คิมยืนนิ่งอยู่ข้างนอก เสียงของเขาแผ่วแต่มั่นคง บางทีเขาอาจต้องการเวลาคิดเหมือนกันนะครับ มะลิหันไปมอง ดวงตาแดงช้ำ แล้วคนอย่างเขาจะคิดอะไรเป็นไหมล่ะคิม น้ำเสียงของเธอปนความสิ้นหวัง เขามีแต่เหล้า มีแต่คำพูดทำร้าย คิมก้มหน้า ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าความรักของผู้ใหญ่เป็นยังไง แต่ผมเห็นคุณร้องไห้มามากพอแล้ว คำพูดนั้นทำให้มะลิใจสั่น เธอก้มมองลูกในอ้อมแขนที่เริ่มขยับตัวเบาๆ ฉันกลัว เธอพูด กลัวว่าคนในหมู่บ้านจะพูดกัน จะหาว่าฉันหนีตามคนสวนน่ะ ก็ให้เขาพูดไปเถอะครับ คิมตอบเรียบๆ แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้อย่างเดียว ผมอยู่ข้างคุณเสมอ ไม่ว่าใครจะมองยังไงนะครับ มะลิเงียบอยู่นาน ก่อนน้ำตาจะหยดลงบนแก้ม เธอไม่รู้ว่ามันคือความดีใจ หรือความเจ็บที่ต้องพึ่งพาคนที่ไม่ควรพึ่ง สองวันต่อมา ข่าวในสวนเริ่มกระจายออกไป คนงานเริ่มซุบซิบว่ามะลิหนีผัวมาอยู่เรือนพักกับคิม บางคนแอบมองเธอด้วยสายตาเหยียดหยาม บางคนแกล้งพูดให้ได้ยิน เห็นบอกว่าคืนก่อนคนสวนต่อยเจ้านาย เพราะผู้หญิงน่ะ เออ เดี๋ยวนี้แม่มะลิไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ขาวๆสวยๆอวบๆขึ้นแบบนั้นน่ะ คนหนุ่มๆจะอดใจไหวเหรอ มะลิก้มหน้าทุกครั้งที่เดินผ่าน เธอรู้ว่าคำพูดพวกนั้นไม่เท็จทั้งหมด แต่ก็ไม่จริงพอที่จะพูดแก้ตัว คิมเองก็โดนเหมือนกัน หัวหน้าคนงานเริ่มมองเขาไม่ดี บอกให้ไปทำงานแถวท้ายสวนแทน ไม่ให้เข้าใกล้บ้านของมะลิอีก คืนนั้นเขากลับมาเก็บของอย่างเงียบๆ มะลิเดินออกมาหา เห็นเขาใส่เสื้อเป้สะพายหลังเก่าๆ จะไปไหน เธอถามเสียงแผ่ว ผมคิดว่าผมควรไปก่อนนะครับ คิมไม่กล้ามองหน้าเธอ อยู่ต่อไปมีแต่จะทำให้คุณเดือดร้อน คนพูดกันไปใหญ่แล้ว แล้วฉันจะอยู่ยังไง น้ำเสียงของมะลิสั่นไหว ถ้าไม่มีเธอ ฉันจะอยู่ยังไง คิมหลับตาแน่น อย่าพูดแบบนั้นเลยนะครับ คุณมีลูก มีบ้าน ถึงผมจะอยู่หรือไม่อยู่ คุณก็ต้องเข้มแข็ง เธอก้าวเข้าไปใกล้ เอื้อมแตะหลังมือของเขา ฉันไม่กลัวคำคน แต่กลัวไม่มีใครเข้าใจฉันเท่าเธอแล้ว คิมหันมามอง ดวงตาเต็มไปด้วยความอัดอั้น ฝนเริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง ราวกับฟ้ากำลังซ้ำเติมคนที่รักกัน แต่ต้องห้าม อย่าทำให้ผมต้องเลือกเลยนะครับคุณมะลิ เสียงของเขาแผ่วเบา แต่ถ้าผมเลือก ผมจะไม่มีวันปล่อยมือของคุณอีกเลย มะลิยืนนิ่งๆ น้ำตาไหลท่ามกลางเสียงฝน เธอรู้แล้วว่าต่อให้คิมจากไปจริง หัวใจของเธอก็จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป คล้ายเสียงสะอื้นของท้องฟ้า มะลินั่งมองเปลวตะเกียงที่ไหวเบาๆในเรือนเล็กของคิม เขายังไม่กลับจากท้ายสวน หลังบอกว่าจะไปดูงานให้เสร็จก่อนจาก เธอเผลอคิดไปเรื่อย มือกอดลูกแน่น แต่ใจกลับไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ทุกสิ่งที่เขาทำให้เธอตลอดมา วนกลับมาทีละภาพ ตั้งแต่วันที่อุ้มลูกของเธอหนีจากพายุ จนถึงวันที่ยื่นข้าวกล่องให้ พร้อมรอยยิ้มเงียบๆ มะลิยืนขึ้นอย่างตัดสินใจ เธอฝากลูกไว้กับยายคำ แล้วก้าวเท้าออกจากบ้าน ท่ามกลางสายฝน เรือนพักคนสวนอยู่กลางแปลงปาล์ม แสงไฟจากเรือนลอดออกมาพอให้เห็นเงาคนกำลังเก็บของลงกระสอบ คิม เสียงของเธอแผ่วเบาแต่สั่น คิมชะงักไป หันกลับมาเห็นเธอ ยืนอยู่ที่หน้าประตู ตัวเปียกชุ่มทั้งตัว คุณมะลิ มาทำไมครับ ฝนตกอยู่ ฉันมาหาเธอ เธอพูดตรงๆ ทั้งๆที่เสียงสั่น เธอจะไปจริงๆเหรอ คิมนิ่งไปชั่วครู่ก่อนพยักหน้าเบาๆ อยู่ต่อไปมีแต่จะทำให้คุณลำบากนะครับ มะลิก้าวเข้าไปใกล้ แล้วใครล่ะ ที่จะรู้ใจของฉันเท่าเธออีก เธอพูดพลางน้ำตาไหล ใครจะรู้ว่าฉันเจ็บยังไง ถูกพูดยังไง ถูกเหยียบจนหมดศักดิ์ศรี คิมหลุบตาลง ผมก็เจ็บครับ ที่ต้องเห็นคุณเป็นแบบนั้น แต่ผมไม่มีสิทธิ์จะอยู่เคียงข้าง มะลิขยับเข้าใกล้อีก เสียงฝนข้างนอกดังกลบความเงียบระหว่างคนสองคน สิทธิ์มันอยู่ที่ใจ เธอกระซิบ ฉันให้เธอแล้วนะ คิม มือของเธอสั่นตอนที่เอื้อมไปจับมือของเขา คิมมองหน้าเธอ ดวงตาคู่นั้นแดงช้ำแต่แน่วแน่ อย่าทำแบบนี้เลยครับ เขาเอ่ยเสียงสั่น ผมไม่อยากให้คุณต้องเสียอะไรไปมากกว่านี้ มาริส่ายหน้า ฉันเสียไปหมดแล้ว เหลือแต่หัวใจที่อยากพักสักครั้ง เธอก้าวเข้าไปใกล้อีกจนแทบชิด เสียงหัวใจเต้นแรงดังชัดท่ามกลางสายฝน คิมหลับตาแน่น พยายามห้ามตัวเอง แต่เมื่อมะลิพิงแผ่นอกของเขาเบาๆ ความอดทนทั้งหมดก็พังทลาย ผมเอิมห้ามตัวเองไม่ไหวแล้วนะครับคุณมะลิ คำพูดนั้นเหมือนปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง มะลิหลับตาลง ปล่อยให้ความอบอุ่นของอ้อมแขนคิมโอบรัดเธอไว้แน่น เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเพียงเสียงกล่อมให้หัวใจสองดวงหลอมรวมกัน ในคืนนั้นไม่มีคำว่าคนสวนหรือเจ้านาย มีเพียงชายหญิงที่ต่างแตกสลาย แต่กลับเยียวยากันด้วยความอ่อนโยน รุ่งเช้ามะลิตื่นขึ้นมาท่ามกลางแสงอ่อนจากหน้าต่าง คิมยังหลับอยู่ข้างๆเธอ มือของเขาจับมือของเธอแน่น เหมือนกลัวว่าเธอจะหายไป มะลิมองหน้าของเขา เธอยิ้มทั้งน้ำตา ขอบใจนะคิม ที่ทำให้ฉันรู้ว่า ฉันยังมีคุณค่า มีใครเห็นค่าของฉันอยู่ แต่ในหัวใจลึกๆนั้น เธอก็รู้ดีว่าคืนนี้อาจเป็นทั้งจุดเริ่มต้น และเป็นจุดจบในเวลาเดียวกัน